กติกาเกมเลือกสะใภ้วันนี้ ให้ทุกคนเอากล่องปิดหน้าแล้วเดินไปห้องอาหาร ใครถึงก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะ ฉันจะไปรอที่ห้องอาหาร เริ่มได้
คุณเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันไม่เป็นไร
ไหนๆกล่องก็หลุดแล้วแล้วคุณก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยเดินไปแบบไม่ใส่กล่องง่ายกว่านะ
ไม่เอาค่ะแพ้ชนะไม่เป็นไรฉันไม่อยากโกง
คุณจะไปห้องอาหารใช่ไหมให้ผมอาสาไปส่งไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันไปเองดีกว่า
แต่มันไม่มีกติกาที่ห้ามคนอื่นพาไปนะครับ สรุปตกลงนะครับ
ก็ได้ค่ะ
งั้นคุณหันขวาแล้วตรงไปนะครับ
โอ๊ยปล่อยฉันนะ
ไม่ฉันจะต้องไปก่อน
ไม่ฉันจะไป
ฉันจะต้องไปก่อน
หุยฉันจะไป
หยุดฉันจะไปก่อน
โอ๊ย
ไม่ใช่แหวนของฉันหรอกนะเพราะแหวนของฉันจะต้องเป็นพี่แบ็คสวมให้คนเดียวเท่านั้น
ยังไงพี่แบ๊กก็ต้องเป็นของฉันเพราะพ่อฉันเป็นเพื่อนสนิทของคุณหญิง
หรอแต่บริษัทพ่อเธอใกล้เจ๊งแล้วนะ พ่อฉันเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของโรงแรมคุณหญิง ฉันเหนือกว่าเธอเป็นร้อยเท่า
แหม ให้ฉันพูดบ้างไหมตอนนี้คุณพ่อนักเทรดหุ้นของเธอก็เข้าขั้นวิกฤตหุ้นร่วงระนาวเลยนี่ จะมาเกาะคุณหญิงละสิ ฉันรู้นะ
งั้นเรามาคอยดูกันว่าใครจะได้พี่แบ๊ก
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดนะ
เสียงอยู่ทางนู้น
ฉันเข้า ก่อนไม่ได้เข้าก่อนฉันจะเข้าก่อน
ฉันบอกว่าฉันเข้าก่อนไงไป
ออกมานะฉันจะเข้าก่อน
ฉันจะเข้าก่อนไป
ใกล้ถึงแล้วคุณ
ค่ะ
มาครับเดี๋ยวผมเปิดให้
หนูไม่ได้โกงนะคะคุณแม่ยายฝนต่างหากที่โกง
หนูไม่ได้โกงนะคะยายหยกนั่นแหละโกงเปิดกล่องก่อนคนแรกเลย
แกนั่นแหละ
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 หยุด
ถึงแล้วครับ เอากล่องออกได้แล้วครับ
ค่ะ คุณแบ๊ก
หนูบีมเป็นคนเดียวที่ไม่เปิดหน้าและมาถึงห้องนี้ได้ ฉันจะให้หนูเป็นผู้ชนะ
อะไรกันคะ หยกไม่ยอมนะคะมันได้พี่แบ็คพามามันไม่ได้มาเอง
ใช่ค่ะฝนก็ไม่ยอมนะคะแบบนี้เรียกว่าโกงเหมือนกันค่ะ
พวกคุณโกงตั้งแต่เริ่มมีสิทธิ์อะไรมาพูดครับ
อะไรกันคะหยกยังไม่ได้โกงเลย
ใช่ค่ะฝนยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
เหรอครับ
เอาล่ะ ถ้าเกมนี้ยังตัดสินไม่ได้ ฉันจะให้เกมต่อไปเป็นตัวตัดสิน
โอ๊ย นี่ฉันมาทำบ้าอะไรที่นี่เนี่ย นี่เลือกสะใภ้หรือเลือกคนใช้กันแน่ น่าเบื่อ
อย่าบ่นไปเลยค่ะ มันเป็นเกม ที่ทุกคนมาทุกคนก็มีเหตุผลไม่ใช่หรอคะ
เธอมันก็แค่ลูกเชฟก้นครัวไม่ต้องมาทำตัวเป็นนางเอก ทอง โหยลาบลอยแล้วฉัน โหย
คุณฝน คุณจะเก็บไว้เองไม่ได้นะคะ
ยุ่ง ดูปากฉันชัดๆนะ อย่ายุ่ง
นี่เธอ เจ้าทองของฉันไปด้วยไหมล่ะ
เธอมีแผนอะไร จะใส่ร้ายฉันเหรอ
ฉันไม่ใส่ร้ายเธอให้เสียเวลาหรอก ฉันแค่สนใจพี่แบ๊กมากกว่าทอง ส่วนเธอ ก็คงจะสนใจทอง มากกว่าพี่แบ๊ก ใช่ไหม
นี่ทองลูกนี้มาจากไหน
ติ๊กตอกติ๊กตอกจากไหนไม่สำคัญสำคัญแค่เธอจะรับทองแล้วถอนตัวหรือจะรอให้ลูกหลุดไปถึงคุณแม่ ถ้าเป็นแบบนั้นเธอจะไม่ได้อะไรเลยนะ นับหนึ่ง นับสอง นับ
ก็ได้
แล้วเธอล่ะอยากได้อะไรเอาเท่าไหร่ ล้านหนึ่งพอไหม
ฉันว่าคุณหยุดทำเรื่องแย่ๆสักทีเถอะหยุดโลภกันได้แล้ว
เธอนั่นแหละหยุดแอบสักทีทุกคนเขาก็อยากได้เงินกันทั้งนั้นแหละ
ถึงจะอยากได้เงินแต่ก็ไม่ควรใช้วิธีนี้ค่ะ ฉันจะไปบอกคุณหญิง ว่าทุกคนเจอทอง
นี่ ฉันชักจะรำคาญเธอนะ จะถอนตัวไปดีๆหรืออยากโดน
คุณจะทำอะไรฉัน
อย่านะคะปล่อยคนปล่อย
หยุดนะครับ
เกิดอะไรขึ้น
พี่แบ๊กคะบีมจะสาดน้ำใส่หยกค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะฝนก็เป็นพยานให้ได้
หนูไม่ได้ทำนะคะ
หยกไม่ยอมนะคะ คุณแม่ต้องจัดการมันนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ยายนี่ไม่เหมาะสมที่จะได้เป็นสะใภ้แต่ถ้าเป็นคุณหยกฝนยอมหลีกทางให้เลยค่ะ
ถ้าคุณหญิงจะเชื่อแบบนั้น หนูก็ไม่มีอะไรจะพูดค่ะ ทองนี่หนูเจอตอนทำความสะอาด หนูขออนุญาตคืนนะคะ ขอโทษคุณหญิงด้วยนะคะ ที่ทำให้เสียเวลา
เดี๋ยว ฉันยังไม่ได้ให้เธอไปเลยนะ
อะไรกันคะคุณแม่ มันไม่เหมาะสม ก็ไล่มันไปเลยสิคะ
ฉันยังไม่ได้ตัดสินสักหน่อยว่าใครเหมาะสมใครไม่เหมาะสม คนที่เหมาะสมที่จะเป็นลูกสะใภ้ของฉันก็คือ หนูบีม
อะไรกันคะ มันเหมาะสมตรงไหน มันแกล้งหยกนะคะ
พอสักทีเถอะ ผมกับคุณแม่ เห็นทุกอย่างผ่านกล้องหมดแล้ว
หนูบีมเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เห็นทองอยู่ตรงหน้าแล้วก็ไม่คิดจะเอามาเป็นของตนเอง ต่างจากพวกเธอสองคน ไม่ซื่อสัตย์ขี้อิจฉาแถมชอบดูถูกคนอื่นอีก หนูบีมเหมาะสมทุกอย่างที่จะเป็นสะใภ้ของฉัน พวกเธอออกไปจากโรงแรมฉันได้แล้ว ก่อนที่ฉันจะตัดขาดจากครอบครัวของพวกเธอ แล้วพวกเธอจะเดือดร้อนกันไปมากกว่านี้
โถ่
หยุดก่อนครับคุณฝน ก่อนจะไป คืนทองมาด้วยครับ
คุณหญิงคะ นี่ค่ะ
เก็บไว้เถอะจ้ะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ว่าที่ลูกสะใภ้แม่
เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวให้ผมเลยนะครับ คุณบีม
ค่ะ คุณแบ๊ก โยก
อ้าวบีม มานั่งก่อนสิ จู่ๆก็มา มีอะไรหรือเปล่า
คือที่ฉันมาวันนี้ ฉัน ฉันอยากจะขอยืมเงินเธอหน่อย ตอนนี้แม่ฉันป่วยหนัก
แม่เธอป่วยเหรอ ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องมาก่อนเลย
จริงๆนะโยก ฉันไม่เอาเรื่องเจ็บป่วยมาโกหกคนอื่นหรอก โยก ฉันขอร้องล่ะ ช่วยฉันสักครั้งเถอะนะ นะโยกนะ
บีม ไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอก ฉันเชื่อแล้ว ฉันเข้าใจนะ แล้วก็เห็นใจเธอด้วย งั้นนั่งรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันไปหยิบเงินมาให้
แม่
เอาบีม กลับมาแล้วเหรอลูก
กลับมาแล้วค่ะ แม่เป็นไงบ้าง เมื่อยไหม เดี๋ยวหนูนวดให้นะ
แล้วเป็นไงบ้างลูก
ก็ได้คนรู้จักให้ทุนมาเปิดร้านนะจ๊ะ หนูว่านะ อีกไม่นานเราก็จะตั้งตัวได้ แล้วหนูก็จะมีเงินมารักษาแม่ไง แม่ค่อยๆนะจ๊ะ
บีม แม่ขอโทษนะ ที่แม่เป็นภาระของหนูมาตลอดเลย
แม่ แม่ไม่ใช่ภาระของหนูสักหน่อย มันเป็นหน้าที่ของลูกอยู่แล้ว ที่ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ค่ะ
เหนื่อยไหมลูก
ไม่เลยจ้ะแม่ แล้วแม่ล่ะร้อนไหม เข้าไปพักข้างในดีกว่าไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรลูก แม่นั่งเฉยๆไม่ได้ทำอะไร บีมเหนื่อยกว่าแม่ตั้งเยอะ
บีม บีมใช่ไหม
ฝน เฮ้ยมาทำอะไรแถวนี้
พอดีฉันมาทำธุระแถวนี้น่ะ ว่าแต่ทำไมเธอมาขายข้าวแกงแบบนี้ล่ะ ฉันจำได้ว่าเมื่อก่อนเธอก็ไม่ได้ยากจน แถมฐานะแล้วก็การงานดูดีกว่านี้มาก เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
คือแม่ฉันเกิดอุบัติเหตุน่ะ แล้วฉันต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ ตอนนี้ฉันก็เลยขายบ้านขายรถไปหมดแล้ว
ขอโทษนะบีม ฉันไม่น่าถามเลย
ไม่เป็นไรฝน เรื่องมันก็เกิดขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ฉันก็พยายามขายของหารายได้เพิ่มอยู่เหมือนกัน ฉันจะเก็บเงินไปรักษาแม่น่ะ
งั้นฉันช่วยอุดหนุนด้วยละกัน
ได้เลย เอาอะไรดี
อืม
เฮ้ย เงินที่ยืมไปเมื่อไหร่จะจ่าย ฮะ
เดี๋ยวฉันรีบหามาให้นะ แต่วันนี้ฉันขอผัดไปก่อนได้ไหม
ผัดอีกแล้วเหรอ เอาแต่ผัดแบบเนี้ยระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ เฮ้ย
ไม่เป็นไรแล้วนะแม่ ไม่เป็นไรแล้ว
นี่เขามาขู่แบบนี้จะไม่เป็นอะไรหรอบีม
ทำไงได้ล่ะ ฉันก็แค่ต้องรีบหาเงินมาใช้เขาให้ทัน ฝน จะเป็นอะไรไหม ถ้าฉัน จะขอยืมเงินเธอสัก ห้าหมื่น
อืม ได้สิ ฉันก็อยากช่วยเธอกับแม่เหมือนกัน
ขอบคุณนะฝน ขอบคุณมากจริงๆ
ไม่เป็นไร
ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเดินไม่ดูคนเอง
นั่นมาคนทวงหนี้นี่ หยุดนะ ทำไมต้องพังร้านกันขนาดนี้ด้วย
นั่นสิ มีอะไรคุยกันดีๆก็ได้นี่
เจ้าของร้านมันหนีไปแล้วใช่คุยกับใคร
หนี บีมหนีไปแล้วเหรอ
ใช่ ได้ข่าวว่ายืมเงินเขาไปทั่วเลยด้วย
เดี๋ยวนะ นี่เรากำลังพูดถึงบีม เจ้าของร้านนี้ใช่ไหม ฉันก็เป็นเจ้าหนี้เขาเหมือนกัน
ฉันด้วย นี่บีมยืมเงินคนอื่นไปเรื่อยจริงๆเหรอเนี่ย
มันหนีหนี้พวกคุณไปแล้ว ถ้าเจอก็ฝากบอกด้วยล่ะว่าโดนดีแน่
ไม่คิดเลยว่าบีมจะทำแบบนี้
ใช่ บอกว่าจะเอาเงินไปรักษาแม่ ฉันก็สงสารเลยให้ไป รู้งี้ ฉันไม่ให้หรอก
นั่นสิ คอยดูนะ ฉันจะไม่มีวันยกโทษให้เลย
ฝน นั่นบีมใช่ไหมอะ
ใช่จริงๆด้วย สุดท้ายก็วนมาเจอกันอีกจนได้
หยก ฝน ไม่ได้เจอกันตั้งนาน พวกเธอสบายดีไหม
ก็คงไม่สบายเท่าคนที่เชิดเงินเพื่อนไปอย่างเธอหรอก
เธอทำแบบนี้กับพวกเราได้ยังไงบีม เราอุตส่าห์เห็นใจเธอกับแม่นะ แต่เธอมาหนีหนี้แบบนี้ มีปัญหาอะไร ทำไมไม่บอกพวกเราตรงๆ
นี่เธอเล่นอะไรอยู่บีมเดี๋ยวหนีเดี๋ยวคืน ฉันตามไม่ทันแล้วนะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะหนี แต่ตอนนั้นฉันเป็นหนี้เยอะมาก แถมยังเป็นหนี้นอกระบบอีก แล้วโรงพยาบาลแถวนี้ก็ไม่มีที่ไหนรับเคสแม่ได้ ฉันก็เลยต้องย้ายน่ะ
อ้าว แล้วตอนนี้แม่เธออยู่ไหนล่ะ
แม่ เพื่อนหนูเขาอยากเจอนะคะ
หายดีก็ดีแล้วค่ะแม่ ดีใจด้วยนะคะ
ที่แม่หายได้ก็เพราะหยกกับฝนด้วยนะลูก แม่ขอบใจมากที่พวกหนูยอมช่วยบีม ไม่งั้นป่านนี้แม่คงไม่รอดแล้ว
พวกฉันไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ขอโทษนะที่ว่าเธอ
อย่าคิดมากเลย ฉันเองก็ผิดจริงๆ ตอนนั้นฉันตั้งใจหนีหนี้นอกระบบจริงๆ ฉันต้องขอโทษพวกเธอด้วยนะ ที่ทำให้ไม่สบายใจ
แล้วทำไมเธอถึงตัดสินใจกลับมาล่ะ
พอหนีหนี้แล้ว ฉันก็ต้องใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆ ไหนจะต้องรักษาแม่ด้วย ใช้ชีวิตแบบมีหนี้ติดตัว มันไม่มีความสุขเลย พอแม่หายดี ฉันก็เลยเริ่มทำธุรกิจ แล้วกิจการดีขึ้น เลยขยายธุรกิจจนมีเงินใช้หนี้ ตอนนี้ฉันก็เหลือแค่หนี้ของเธอสองคนนั่นแหละ
ขอบใจนะบีม ที่ไม่คิดหักหลังพวกเรา
ฉันไม่ทำร้ายคนที่ดีกับฉันหรอก ขอโทษนะที่ทำให้ไม่สบายใจ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ